เหรียญ1บาทรับซื้อหลักร้อยถึงหลักพันเป็นแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันนะครับ <coughs> ก็ทักทาย FC นะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง <coughs> ขออภัยครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ1บาทนะครับ แบบต่างๆที่ ผมรับซื้อนะครับ เดี๋ยวแนะนำช่องนิดนึงก่อนนะครับ ก็คือเพจผมมาเพจ Saranrom Coin FC นะครับ รายการรับซื้อก็บางทีอาจจะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาก็คืออาจจะไม่เหมือนช่องหรือเพจอื่นๆนะครับ ผม ไม่ได้รับซื้อเหรียญตามช่องใหญ่ๆนะครับ ผมรับซื้อเหรียญตามออเดอร์ของลูกค้านะครับ ผมเป็นพ่อค้ามีลูกค้าทั้ง ต้องการจะซื้อเหรียญด้วย แล้วก็ต้องการจะส่งเหรียญมาขายด้วยนะครับ ผมรับซื้อตามที่ ลูกค้าต้องการนะครับ ไม่ได้รับซื้อตามกระแสตามช่องใหญ่ๆ ไม่ใช่ว่าไปดูคลิปช่องใหญ่ๆ แล้วก็มาทำคลิปรับซื้อไม่ใช่นะครับ ผมจะรับซื้อตามใจลูกค้ามากกว่านะครับ ส่วนเหรียญ1บาทที่ผมรับซื้อมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวดูแบบ ดูง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ อยู่ในกองอยู่ในมือผมนี่แหละครับ เหรียญ1บาทนะครับ ดูแค่ปีพศขายได้เลย ก็มีแค่ปี 29 เท่านั้นนะครับ ปีพศ 2529 ขายได้เลยนะครับ เริ่มต้นที่เหรียญละ 150 บาทนะครับ ถึง 800 บาทนะครับ ถ้าเป็นช่อยาวสวยๆแบบนี้ปี 29 ซื้อสูงสุด 800 บาทนะครับ ผมมีช่อสั้นด้วยนะครับ อันนี้ช่อสั้นช่อยาวนะครับ ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ เหรียญ1บาทที่รับซื้อดูแค่ปีพศขายได้เลย ก็มีแค่ปีพศ 2529 เท่านั้นนะครับ อันนี้คือที่เพจผมที่ช่องผมรับซื้อนะครับ ราคารับซื้อก็คือราคาที่ผมซื้อไปขายได้นะครับ ไม่ได้สูงเกินไม่ได้ต่ำเกินนะครับ เป็นราคาที่ ซื้อไปขายแล้วก็พอมีกำไรบ้างนะครับ เน้นรับซื้อจริงนะครับ เน้นรับซื้อเหรียญที่ พบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ อันนี้ก็คือปี 29 นะครับ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับของนักสะสม แล้วก็ เหรียญนี้เป็นเหรียญในลักษณะของการปั๊มผิดพลาดนะครับ เหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ เหรียญแบบนี้ซื้อขั้นต่ำ500 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าลักษณะเบี้ยวประมาณนี้นะครับ ก็ดูที่รูป ดูเหรียญจริงเลยนะครับ เป็นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ผมก็จะพยายาม นำเหรียญจริงๆมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็เพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับว่าผมรับซื้อแบบไหนแล้วก็มีเหรียญจริงๆให้ดูนะครับ ซื้อจริงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหรียญที่ซื้อมานะครับ ลักษณะเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ ซื้อสูงสุดเหรียญละ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับ พอเข้าใจนะครับ ดูคลิป ผมว่าถ้าดูคลิปจบแล้วก็ไม่อคติจนเกินไปอ่ะ ผมว่าเข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญอีกประเภทหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญที่ ลักษณะเดียวกันนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมเน้นรับซื้อเหรียญที่พบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ ทั้งหมดเนี่ยในมือผมเนี่ยคือส่งมาขายทั้งนั้น เหรียญนี้ก็ส่งมาขายนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับ เหรียญ1บาทเหรียญนี้เป็นเหรียญ Error Coin นะครับ เหรียญ Error Coin คืออะไร เหรียญ Error Coin ก็คือเหรียญที่ผิดพลาดจากการผลิตนะครับ ด้วยกระบวนการอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในโรงกษาปณ์ทำให้เหรียญที่ผลิตออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ อาจจะอยู่ช่วงการปรับตั้งแม่พิมพ์หรือว่าแม่ตราอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเหรียญที่หลุดออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ คือเหรียญพระเศียรตรงนะครับ อันนี้เหรียญนี้เป็นปี 38 นะครับ พระเศียรตรงปี 38 มีอีกนะครับ มีที่ส่งมาขายอีก อันนี้ส่งมา เดือนนี้แหละนะครับ ปีพ.ศ. 2542 เหรียญนี้ก็เป็นพระเศียรตรงเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือซื้อจริงๆนะครับ ราคาอาจจะไม่ใช่หลักหมื่นหลักแสน แต่ก็คือเป็นเหรียญที่พบเจอได้จริงๆนะครับ ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ เพจผมช่องผมอาจจะไม่ค่อยเหมือนช่องอื่นๆ ช่องใหญ่ๆนะครับ อาจจะไม่ได้ตามกระแสช่องใหญ่นะครับ ก็คือผมตามกระแสลูกค้าที่สั่งเหรียญมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ของเหรียญ1บาทรุ่นใหม่ปี 64 นะครับ เห็นไหมครับ ปกติเหรียญจะเป็นพระเศียรกลับนะครับ เนี่ยถ้ามีแบบนี้ขายได้นะครับ ขั้นต่ำ500 บาทนะครับ แล้วก็มีอีกเหรียญหนึ่งนะครับ พบเจอได้ในทุกๆรุ่นนะครับ อันนี้ปี 57 2557 เป็นเหรียญล่าสุดที่ส่งมาขายนะครับ นี่นะครับ อันนี้ จาก FC จากกทมนะครับ ผมมี2เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเศียรตรงอีกเหรียญหนึ่งแต่ว่าเหรียญนี้ ผมส่งให้กับลูกค้าแล้วจะส่งให้กับลูกค้า อันนี้ลูกค้าโอนเงินมาแล้วนะครับ ปีพ.ศ. 2557 เหรียญนี้ก็เป็นพระเศียรตรงเหมือนกันนะครับ เนี่ยผมรับซื้อเหรียญ เพื่อที่จะมาเก็บสะสมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมมีซ้ำผมก็จะส่งต่อให้กับ FC นักสะสมนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญ1บาทในรูปแบบพระเศียรตรงนะครับ พระเศียรตรงปีกาญจนาภิเษกผมไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวให้ดูปีกาญจนาภิเษกอันเนี้ย ปีกาญจนาภิเษกออกแบบมาเป็นพระเศียรตรงหมดเลยนะครับ อันนี้คือปกตินะครับ ไม่ได้รับนะครับ เดี๋ยวมาดูอีก2เหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่แบบ มีหลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับ บางคนส่งรูปเหรียญชำรุดมาให้ผมดูนะครับ เหรียญชำรุดคืออะไร เหรียญชำรุดก็คือเหรียญที่ เหรียญปกติแหละแล้วไปเจียให้เรียบนะครับ มันมีจุดสังเกตอยู่นะครับ ซึ่งผมก็มีจุดสังเกตของผมอยู่นะครับว่า เหรียญแท้มันเป็นยังไงนะครับ อยู่ที่ความเชื่ออยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่ว่าถ้าใครเจอแบบนี้ผมดูแล้วนะครับส่งรูปมาให้ผมดูแล้วผมดูว่าผมชอบผมก็จะเสนอราคาให้นะครับแต่ถ้าผมดูรูปแล้วว่า น่าจะเป็นเหรียญเจียมาเหรียญตกแต่งมาผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ ยึดการซื้อของผมเป็นหลักนะครับถ้าผมชอบผมดูดีผมก็ซื้อนะครับถ้าเกิดว่าผมดูไม่ชัดเจนผมก็ไม่ซื้อนะครับอันนี้คือแจ้งไว้ก่อนนะครับเหรียญนี้ส่งมาขายทั้ง2เหรียญนะครับ <coughs> แบบนี้ผมซื้อเหรียญละพันนะครับ นี่นะครับมี1เหรียญที่เป็น น้องเขาทำงานปั๊มน้ำมันแล้วเขาได้นะครับแล้วก็อีก1เหรียญก็คือส่งมาขายเหมือนกันนะครับ2เหรียญนี้คือส่งมาขายนะครับผมมีอยู่3เหรียญนะครับ ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับ เนี่ยเหรียญแบบนี้ผมซื้อนะครับ ผมมี3เหรียญนะครับเนี่ยก็ยังรับซื้ออยู่เรื่อยๆนะครับเหรียญในลักษณะของเหรียญบาทที่ปั๊มด้านเดียวแบบนี้นะครับ แสงมันสะท้อนนะครับคลิปนี้ นี่นะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเน้นรับซื้อเหรียญที่พบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับ นี่นะครับหรือว่า นักสะสมจะเรียกว่าเหรียญ Error Coin นะครับคือผม เน้นรับซื้อเหรียญในกลุ่มนี้เพราะว่า หลายๆท่านทุกๆท่านที่รับชมแล้วก็มีความเข้าใจนะครับสามารถไปค้นหาแล้วก็มีโอกาสเจอนะครับถ้ามีโอกาสเจอแล้วก็ เจอแล้วส่งมาขายได้ผมรับซื้อจริงนะครับอันนี้ก็คือเป็นคอนเซปต์เป็นแนวทางเหรียญที่ผมเน้นรับซื้อนะครับเป็นเหรียญที่ พบเจอได้จริงๆในระบบหมุนเวียนนะครับเป็นเหรียญในกลุ่มนี้ที่ผมเน้นรับซื้อนะครับ